ศูนย์ภาษาและวัฒนธรรมจีนสิรินธร เกิดขึ้นจากความร่วมมือของรัฐบาลจีน ที่มีความปรารถนาดีให้มีการศึกษาทางด้านภาษาและวัฒนธรรมจีนในประเทศไทย รวมทั้งเฉลิมฉลองในวโรกาสครบรอบ 100 ปี แห่งวาระวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ศูนย์ภาษาและวัฒนธรรมนี้มีรูปแบบการก่อสร้างเป็นสถาปัตยกรรมแบบซูโจว โดยมีกำแพงล้อมรอบอาคาร ภายในประกอบด้วยสวนหิน สระบัว และศาลา โดยวัสดุสำคัญหลายส่วนถูกนำเข้ามาจากประเทศจีน ภายในพิพิธภัณฑ์จัดแสดงนิทรรศการถาวร อาทิ ผลงานศิลปะและภาพถ่าย 86 ภาพ โดยได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การตกแต่งภายในเป็นแบบจีนแท้ แสดงถึงวัฒนธรรมการพักผ่อนและการชื่นชมธรรมชาติของชาวจีน ประกอบด้วยสิงโตหิน หน้าต่างแปดเหลี่ยม ศิลาฤกษ์ โคมแดง ประตูวงพระจันทร์ ศาลาชมจันทร์ ศาลาแปดเหลี่ยม และหอชุมนุมนักปราชญ์ โดยแต่ละองค์ประกอบต่างมีความหมาย และเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับสถานที่แห่งนี้ การได้รับการสนับสนุนจากประเทศจีน จนมีศูนย์ภาษาและวัฒนธรรมจีนสิรินธร นอกจากจะเป็นแหล่งศึกษาทางด้านภาษา จุดแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างจีนและไทย ตลอดจนเป็นจุดพักผ่อนชมทิวทัศน์ภายในมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ดังนั้นจึงทำให้ศูนย์ภาษาและวัฒนธรรมจีนสิรินธรได้รับความสนใจจากผู้เข้าชมเป็นอย่างมาก